ครับพี่น้องมิตรรัก เอฟ ซี ที่น่ารักจ่าส่งร็อคออนซอนวันนี้บ้านสวนพรีเซนต์ไก่ย่างบ้านสวนจ่าส่งร็อคออนซอนพี่น้องเอ้ยสูตรเด็ด สูตรบอกผู้ใดบ่ได้ สูตรผีบอกนะครับ นี่แต่ว่ามื้อนี้นี่เตียนยังกินหูบ่ ย่างไก่ จี่เข่าเว้าความหลัง ตำบักหุ่ง เนื้อแดดเดียว ที่ขอนมาคักดิ อันย่างไก่น่ะต้องย่างเย็นๆ ไฟไก่ให้มันฮ้อนล่ะแต่ว่าให้มันสูงๆไว้ให้เหลียงๆบ่ให้ไหม้ก้อนสุกอะนะ แล้วก็ตำหุ่งคืน จี่เขา เว้าความหลังย้อนอดีตไปถึงตัว ประมาณนั้น มาพี่น้องมามาพี่น้องมาพี่น้องมาบาดนี้ว้ายเบิ่ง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 หน้าตา อู้ยจี่เขาจี่ท่าใครจี่ท่าใคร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  มันบ่ได้เด้ ลมหนาวมา ภาษาบ้านเฮา จี่ท่าใคร นี่ จุ่มเปียกๆรวดบ่ต้องไปเสียดาย บ่ต้องบ่ต้องไปหวงไข่นะเขาเรียกว่าจะหวงไข่ หวงไข่แล้วมันบ่แซ่บ <coughs> ความนัวมันอยู่ที่ไข่นี่ดิ นี่ จี่เขาจี่ท่าไข่ความนัวมันอยู่ไข่นี่แหม กับเกลือเด้อพี่น้อง ห้ามลืมเกลือ นี่ มา บ่แซ่บไปหาหมอตามคอนเซปต์ จี่ข้าวปิ้งไก่ตำหุ่ง เว้าเรื่องความหลัง แซ่บตาสวดบ้านจ่าส่งร็อคออนซอนพี่น้องมาพี่น้องมา เขาจี้ท่าไข่ อุ้ย สุดยอดโอ้ยมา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 พี่น้องมา เบิ่ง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 หน้าตาเบิ่งหน้าตาเว้ยบ่แซ่บไปหาหมอ แซ่บนัวครัวจ่าส่งพี่น้อง มันเบิ่ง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 พูดน่ะต้นหูเบิ่งเบิ่งเบิ่ง กระถินริมรั้วนี่บ่ได้เลย ขาดบ่ได้เลยกระถินริมรั้วนี่ ยัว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  ยัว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  ยัวเบิ่งเบิ่งหน้าตาเบิ่งกระถิน อู้ บ่แซ่บไปหาหมอ อีหลี ท้องกวนมาเลยท้องกวน ขามาเลย ป้า แซ่บปะครับ โอ้ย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  เบิ่งหน้าตาพี่น้อง มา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  โอ้ย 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 มา เบิ่งหน้าตาพี่น้อง ย่างปลาหมึกก็ย่างแล้ว ต้มยำก็ต้มแล้ว แต่ว่ามื้อนี้ ตำเหลา ตำปลาหมึกเฮ็ดเครื่องให้เรียบร้อยนี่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 เบิ่ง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 ปลาหมึก สดๆเลย เอาลงไปใส่ลงไปใส่ลงไปใส่ลงไป อุ้ย เบิ่ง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 หน้าตายั่วขึ้น ยั่วขึ้นส่งเครื่องขึ้น ตำปลาหมึกพี่น้อง เบิดแล้วสิเฮ็ดเลยแต่ว่าขาดบ่ได้ดิ หอมเปรย์ไหม หอมขี้เลื่อยบ้านเฮานี่ไหมนี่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 ขาดบ่ได้ เอาไป โอ้ยพี่น้องเอ้ย แซ่บนัวขั้วจ่าส่งบ่แซ่บไปหาหมอ เบิ่ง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 สิซิม แซ่บตาสวด โอ้ยสวดบ่ได้ดอก สวดจะคำดู อื้อหือ